ตอนนี้ <laughs> แพ้หมา <laughs> พอ นี่ นี่มาแล้ว
พอแล้วพอแล้วรวมกันเกินเกินสี่แล้ว
<laughs> เกินสี่แล้ว
ก็ก็ซื้ออะไรครับจิ้มไปจิ้มมาเพราะว่าเลขอาจารย์เนี่ย สี่สองอะไรนี่แหละครับ
ก็จิ้มไปโดน
ก็คือสี่สองตัว
ปูปัดไปโดนสี่สี่เลยห้าสี่สี่เลย
ปูปัดไปให้
ห้าสี่สี่เป็นความชอบของอยู่แล้ว
ต้องทำยังไงถึงจะได้ถูกหวยอย่างพี่ทัก
ก็ศรัทธาในปู่นะครับศรัทธาในปู่ในตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับศรัทธาในอาจารย์นอตตี้นะครับเชื่อมั่นใน
ก่อนเลย
หมื่นครับห้าหมื่น
โอ้ตัว
ห้าหมื่น
นี่ นี่ครึ่งแสนนะครับครึ่งแสนเพราะมั่นใจในเลขอาจารย์
น่าจะเป็นล้านนะครับ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับตอนนี้อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์นอตตี้ฟันธงสี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่ปรากฏว่า ออกบนนะครับบน ซีซีนะครับ ห้าซีซี นะครับมาเต็มๆเลยนะครับทั้งสองตัวเลยสี่ ฉะนั้นวันนี้ยูทูบเบอร์กับอาจารย์นอตตี้ก็จะวิ่งแก้บนรอบตำหนักปู่ใหญ่นะครับสี่รอบครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา วิ่งด้วยกันนะครับวันนี้นะครับนี่แก้บนปู่องค์ดำนะครับ นี่เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับนี่
มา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 
ไป
กลับมา
แค่
อืม
ทำไม วิ่งไปใครไปเนี่ย
อืม
ไปเลยโอ้ยผมไม่อยากเกิดมาเป็นลูกน้องเขาเลยเนาะ
ครับมาสี่ห้าแล้วก็มาสี่อยู่เราก็เลยจะทำการแก้บนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวงวดหน้าต้องบอกปู่ใหม่ว่า มาสี่ห้าแต่ไม่เอาหลักร้อยกับหลักสิบขอเป็นหลักหน่วยกับหลักสิบอันนี้ก็เราบอกว่าถ้าเข้าเราจะวิ่งก็มาอยู่ก็โอเคก็จะจัดให้สี่รอบนะครับปู่ไม่ได้เอาเต็มเพราะว่าอยากถ้าได้ตรงๆก็จะเอาเต็มส่วนโบแดงใส่ให้อยู่วันหนึ่งนะปู่นะ
ไปตอนนี้อาจารย์จะนำเราพวกเรา
อาจารย์นอตตี้นำทีมนะครับ สี่รอบ
คนละรอบเหรอ
เอาเอาไง
เอาไง
เอาคนละสี่
เอาคนละสี่ว่ะ
คนละสี่
ได้ได้
รอบเดียวก็ได้ครับอาจารย์รอบเดียวก็ได้
รอบเดียว สี่สี่ก็สี่
เอาไป
อ่า
ไปไปไปเอา
วิ่ง
เอาลูกพี่
ก็ต้องวิ่ง
อ่ะสี่ก็สี่ครับ
วิ่งเหยาะๆนะครับวิ่งเหยาะๆวิ่งเหยาะๆ
ไปยิงไปยอนะครับไป
นี่คือการแก้
ไปแล้ว
การวิ่งนะครับโดยการวิ่ง
อ่า
ลืมเช็ดกล้องเลยวิ่งวิ่ง
อ่า
วิ่งเหยาะๆไป
ได้กำลังมาก
วิ่งรอบตำหนักนะครับ วิ่งรอบตำหนัก
วิ่งรอบตำหนักครับ
โอ้เหมือนนกอยากวิ่งด้วยเปล่าเจ๊
เหมือนเราจะเดินตามอาจารย์นะวิ่งคนเดียว
หาทีวิ่งกันนะ
ห้าสี่สี่นะครับ
กินเขามากครับ
วิ่งออกมา
ใส่เสื้อสวยไหมวันนี้ใส่เสื้อสวยไหม
ถึงถนนอีกด้านข้างนะครับ
เดินเดิน
อ่ะ
ไอ้มากล่ะ
ไอ้หัวดี
โอ้
หัวดีหัวดี
ไปครับ
คนละรอบคนละรอบ
ไหนล่ะคนห้าสี่สี่หายเลย
คนห้าสี่สี่ก็หาย
ไหนล่ะ
เอ้า
คนห้าสี่สี่หาย
คนห้าสี่สี่ไปไหนเอาไงนี่ เอาเราวิ่งทำไมเราวิ่งแต่พวกเรา
บ้าคนถูกหาย
คนถูกหาย
คนถูกขาย
จะบอกคือจะบอกคือ
ผมยืดกล้องไปไกลๆนะ สี่
นะดูนี่นะนี่ น้องก้าว ครูหลอดเสียงธรรม กับตันดำซิ่ง น็อตอาจารย์น็อตตี้พารวย อ๋อลูกอีสาน เขาจอดเบิ้ง
นี่มาหาอาจารย์ที่ เขาจอดดูเราทำอะไรนะครับไอ้หลามก็วิ่งด้วย
ไปตามไป
รอบแรกนะครับเนาะ
เอากินแล้วมาวิ่งเลยอ้าวบอกเลยว่าจะไปกิน
จะหลามจะหลาม
กินแล้วมาวิ่งเริ่มขึ้นหน้าอก ที่จอดรถนะครับที่เช่าไว้เลย
ยังไงกันบ้างเอ่ย ไหวหรือเปล่า
โอ้ย
นี่
รอบเลยเรา
ครูหลอดปิดท้ายด้วยอาวุโสโอเค
ที่เราต้องการ
มาด้วยครูหลอดเนาะ
ถ้าถ้ามาสี่ห้าหลังเนี่ย
นี่ครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่ง
โอ้โหลูกพี่
เอา
ยังอีกว่าเงิน ได้นี่เลยไทยไทยยาวเหรอ
ต้องตัดเลยบอกว่า
เอาพอแล้วป่ะ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบแล้วนะ
เอาซะละอาจารย์
ให้หมด
เอาอาจารย์หยุดก็หยุด หน้าแดงหมดเลย
รวมกันได้กี่รอบแล้วนี่หลายคน
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสางาม
ครบพอดี ครบรอบแล้วอ่ะพอ
ครบแล้วหนึ่งรอบ
สี่รอบแล้วใช่ไหมสี่รอบแล้วใช่ไหม
โอ้ยเกินแล้ว
เล่นง่าย
เกินแล้วเกินแล้ว เกินแล้ว
เอารอบเดียวพอเนาะ
พอพอพอ
โอ้โห
คนไม่ได้วิ่งก็วิ่งไป
คนไม่ได้วิ่งก็วิ่งไป
ผมขอต้อนรับ
เราต้อนรับอยู่ทางนี้ เราต้อนรับอยู่ทางนี้ อันนี้ ไปวิ่งให้มันคุ้มกับค่ารองเท้าใส่มาเปลี่ยนมา
อันนี้รองเท้าก็ไม่เข้ากัน กลับมาบ้านแล้ว
เดี๋ยวเรารอดูอยู่ทางนี้นะครับ แก้บน ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ เรามารอดูทางนี้ เนี่ยเอาน้ำมาถวายเขาถูกเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองสัมภาษณ์ดู
โอ้ครับนี่ มีเอาน้ำมาถวาย ที่รถสีน้ำเงินนั่นบ่
ใช่ครับ
โอ้ครับ
สองสาวลงมา
โอ้ นั่นนะสาวๆมานั่น แสดงว่าถูกใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยถูกแน่เลยถูกแน่ๆ ถูกเยอะไหมครับสวัสดีครับได้ร้อยเดียวเอง <laughs> โอ้ครับ เอาน้ำมาถวายใช่ไหมครับนี่ครับยินดีด้วยนะครับ
สามตัวตรงใช่ไหมครับ
เราก็ยังรอบ่าวนะอยู่นี่เฮ้ยถึงนู่นแล้วนะครับผม แป๊บเดียวโผล่มาตรงนู้นนะ
โอ้เร็วรอบนี้เร็ว
นู่นมา <laughs> เปิดไฟมาแล้วนะครับ
หมาฉลามอยู่ข้างหน้านะครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เหมือนขายกไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับ
ลากแล้ว ที่หนึ่ง
หมาก็วิ่งด้วยหมาด้วยนะครับผม
นี่ที่หนึ่งตัวนี้ ที่หนึ่งตัวนี้ แพ้หมา พอ นี่นี่มาแล้ว
พอแล้วพอแล้วรวมกันเกินสี่แล้ว
เกินสี่แล้ว
ก๊อกนิวก็ใหญ่ไม่วิ่งนะครับ
ครับ วิ่งแล้วครับ อ่าวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
อายุเกินห้าสิบวิ่งรอบเดียวเนาะ
นี่รอบเดียว แล้วจะวิ่งให้ปู่
ก็เป็นว่า
ตอนเช้านะครับ
เออเป็นว่าวิ่งแก้บนนะครับวิ่งรอบตำหนักโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นไงเหนื่อยไหม
โอ้ทาโกยากิขึ้นหัว
เดี๋ยวกลัวอย่างกี้
ขอบคุณมากนะครับใครที่มารับชมแล้วก็ฝาก
งานเยอะ
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
เที่ยวหน้า
งวดหน้าเก้ารอบครับ
ว่าหน้าถ้าเข้าเก้าก็เก้ารอบเลย
เก้ารอบเลยครับ
เก้ามาเก้ารอบ
อันนี้ สี่ไอ้สี่รอบครึ่ง
สี่รอบ
สี่รอบครึ่ง
นะครับ ไม่ได้ทำกัน
เก้ารอบนี่เอาเก้ารอบ
ทำท่า
เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจครับ
ถ้าไม่อยากวิ่งก็จ้างวิ่งเลยนะรอบละพัน
เอามาเลยเหรอ
เอาเลยนะ
ก็ดีใจนะครับที่มี moment นี้กับคนอื่นนะครับ
อืม
ที่มีวันนี้นะครับ เราก็ตั้งใจว่าเออทำให้ปู่เนี่ยปู่คงจะเห็นความตั้งใจของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับปู่ก็ให้ตั้งครับสามตัว
อืม
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าซื้ออะไรหรอกครับจิ้มไปจิ้มมาเพราะว่าเลขอาจารย์เนี่ยสี่สองอะไรนี่แหละครับ
ก็จิ้มไปโดน
ก็คือสี่สองตัว
ปูปัดไปโดนสี่สี่เลยห้าสี่สี่เลย
ปูปัดไปให้
ห้าสี่สี่เป็นความชอบของอยู่แล้วให้เลขห้าเขาบอกว่าแต่ก่อนอ๋อลูกอีสานผมเคยสัมภาษณ์เนาะ
ครับ
ก็เป็นเลขประจำตัวของ
เลขประจำตัวครับ
บ่าวทักอยู่แล้ว เลขห้านี่นะ
ก็เลยเอาไปใส่
นกจับได้อะไร จับได้ห้านี่
ห้าห้า
ห้าห้าอีก
นั่น
ก็เป็นห้าห้าอีก
จับได้ห้าห้า
ครับ
เอาบ่าวทัก
งวดหน้าก็ปู่หวังว่าปู่คงจะให้อีกนะครับ เพราะว่าต้องทำงานอยู่กับปู่อีกนานนะครับ
ถามถามหน่อยครับว่า
บอกว่า ถ้าลูกถูกหวยเนี่ย ลูกจะได้อยู่กับปู่ไปนานๆตลอดไปก็ทำให้ตำหนักของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ
ครับ
อ๋อเอาถามว่าที่แล้วมาที่แล้วมาบ่าวทักทำอะไรให้ปู่มั่งครับทำทำอะไรที่ทำให้ถูกใจปู่
ที่เห็นเน้นๆนะครับก็คือขยายตรงที่
ขยายพื้นที่
มากราบไหว้นะครับ คือกระถางธูปนะครับ
อ๋อนี่นี่นี่
แต่ก่อนแคบนะครับ ก็เลยขยายออกว่าให้มีที่รองรับนะครับ
ปู่คงจะพอใจมากเลยเนาะ
ครับ
ครับอ๋อ
ก็
นี่ครับ
ขยับศาลออกมาอีกนะครับ เพราะว่า
ทำยังไงครับเราฝากฝากบอก เอฟ ซี ทุกคนหน่อยว่าทำต้องทำยังไงถึงจะได้ถูกหวยอย่างพี่ทัก
ก็ศรัทธาในปู่นะครับศรัทธาในปู่ในตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับศรัทธาในอาจารย์นอตตี้นะครับ เชื่อมั่นในอ่าฝีมืออาจารย์นะครับเนาะ
ครับ
ถึงหวยจะเข้าไม่เข้าเนี่ยเลขก็มีหลุดมีเข้ามีหลุดก็เป็นธรรมดานะครับเนาะเราก็ท่องคำนี้ไว้ตลอดนะครับ
สรุปแล้วเชื่อ
ก็
ศรัทธาก
ราบไหว้นะครับทำที่อาจารย์บอกนะครับ เวลาแก้กรรมเนี่ยอาจารย์ไลฟ์สดก็ทำตามอาจารย์นะครับบางคนจะมีกรรมเยอะนี่ก็ไม่ใช่ว่ามาแก้ทีเดียวจะถูกเลยนะครับ
อ่า
ครับเราก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับก็ทำตามอาจารย์ไปเรื่อยๆนะครับ
แก้หลาย ๆ ครั้ง
แล้วแต่บุญวาสนา
บางวันก็บ่าทักมีโอกาสก็พามาไหว้ตอนกลางคืนนะครับเนาะ
กอด
ไหว้ตอนกลางคืนรู้สึกว่า
กอดที่ไหน
ไม่เอารูปปก
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ไหว้ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีความขลังนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของปู่นะครับ
กลางคืนจะขัง
ก็จะ
มานอนเฝ้าเลยเนาะ
เอาโทรศัพท์เนี่ยส่องไปที่คาถาแล้วก็ให้ทางบ้านไหว้เองนะครับ ก็คือจุดธูปไหว้เก้าดอกนะครับ
เอากอดกอดกันหน่อยไม่เป็นไรเรากอดได้
ถ้าไม่มีพวงมาลัยก็เอาดอกไม้นะครับ ดอกไม้คู่หนึ่งนะครับ ก็พวงมาลัยก็ พวงมาลัยก็หนึ่งพวงนะครับไหว้ที่บ้านนะครับ
ไหว้ที่บ้านก็ได้เนาะ
ได้ครับใหม่ กอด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 เลย
หมื่นครับห้าหมื่น
โอ้ตัว
ห้าหมื่น
เนี่นี่นี่
รักมากครับรักมากครับ
ครึ่งแสนครึ่งแสน
ฮะครึ่งแสนนะครับครึ่งแสนเพราะมั่นใจในเลขอาจารย์
น่าจะเป็นล้านนะครับ
อ่าดู
วันหน้าขอให้แตะเจ็ดหลักนะครับเจ็ดหลัก
โอ้
รางวัลที่หนึ่งแล้วครับ
ขอบคุณครับ
สองรอบสามรอบนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ยอด
บ่าวทักนะครับ ยินดีกับบ่าวทักด้วยนะครับ
นะครับบวกกับบารมีปู่เนาะบวกกันมาแล้วก็
มั่นใจในเลขอาจารย์มั่นใจใน
บ่าวทักนะครับ
ตัวอาจารย์ด้วยนะครับ
จะเข้าจะหลุดนะครับยังไงก็ศรัทธานะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิว ด้วยนะครับ